กำลังจะเริ่มนะครับ คู่นี้เป็นการ ตัด แย่งเข้าสี่ทีมสุดท้าย คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างทีมโน๊ตบันเทิงจากพะเยาในฝั่งผู้บรรยายชุดสีดำหน้าขวาทำเป็นบอยท่าเรือจากพิษณุโลกตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพี่ติ๋ง
ศูนย์
จากจังหวัดน่าน แล้วตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่โน้ตเลยนะครับ ส่งเองเล่นเองเลยนะฮะในนามทีมโน๊ตบันเทิง
ศูนย์
พบกับทีมเวชเชียงดาวในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายหน้าขวาทำตอนนี้เป็นเจ้ายะ เฉยๆหรือว่าสุริยะแสงนพรัตน์ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพี่เบิ้มเชียงราย ตำแหน่งแบ็กก็เป็นผู้หมวดหนุ่มนะครับ แต่ขออนุญาต ใช้
ห้าหก
ตำแหน่งเดิมนะครับเราจะติดปากในนามจ่าหนุ่มจ่าหนุ่มนะฮะแต่ปัจจุบันเขาติดหมวดแล้วนะครับร้อยตรี ยุทธชัยปัญญาสิทธิ์
ครับ
แต่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเรียกจ่าหนุ่มนะครับเรียกจ่าหนุ่ม จิรพลสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็ด ห้า สองหนึ่ง
แต้มตัวนี้เวชเชียงดาวขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งมาดูฮะ จ่าหนุ่มมาที่ช่องขวาแต่ว่าคราวนี้ออกหลังครับ เป็นแต้มของโน๊ตบันเทิง อ้าว ก็ต้องบอกว่าชีวิตแอดมินก็ต้องฝากไว้กับทีมเวชเชียงดาวเพราะว่าเดินทางมากับนักกีฬา จากพิษณุโลกนะฮะ <laughs> ถ้านักกีฬาทีมเวชเชียงดาวเอ่อพลาดท่าก็ต้องกลับนะครับพี่ดำธรรมชาติสวัสดีครับ
แล้วแต้ม เชียงรายได้แต้มเส้นหลังครับ สามสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อสอง จ่าหนุ่มเคาะมาที่ช่องขวาบอยท่าเรือยังเปิดได้แล้ว
แล้วแต้ม
ระบบดีขึ้นนะ
ครับ
ไม่ต้องมานั่ง
ครับ
เฝ้ากล้องอะ
แล้วก็ตัวนี้อาจารย์ตอนนี้ผม
พี่ครับ ต่อเชียงรายส่ง
โปรแกรมตัวนี้ก็คือ ผมจะเพิ่มกล้องแล้วครับ
เออเออ
จะเพิ่มเป็นสองกล้องสามกล้องแล้วก็ตัด
เรามาเออเออ
ตัดปุ๊บตัดปุ๊บไม่ใช่หมายความว่าเสิร์ฟปุ๊บเอาไปตัดกลางสนามไปอะไรเงี้ย
สองสี่
แต่ว่ายัง
แปด
ยังไม่มีทุนทรัพย์ซื้อกล้อง
หก
บางครั้ง
ดี
แค่ตั้งกล้อง
ที่เชียงดาวได้แต้ม
ดูโอเวอร์ได้นะ
ได้ครับ
<laughs> เนาะตัดไปดู
ได้ได้ ใช่ครับ
ลูกโอเวอร์เอ้ย
แต่ว่า
ดูที่โอเวอร์จริงไหม
โอ้อาจารย์ กล้องตัวหนึ่งก็หลายตังค์แล้วสาย สายเส้นหนึ่งก็จะเป็นพันครับ มันต้องใช้แบบยี่สิบเมตร
เชียงรายได้แต้ม
ยิ่งยิ่งยิ่งยี่สิบเมตรเส้นหนึ่งพันกว่าพันกว่า
ต้องปรึกษาอาจารย์มาร์คใบเตย
ห้าสอง
เฮ้ยเขาเขามีของเยอะ
ครับ ไม่ไม่เรา
เผื่อเขามีมือสองอะไรด้วยไง
ผมเราผมมีความรู้สึกแบบเราอยากมีอะไรเป็นของตัวเองไงเราเราแบบ
ที่เชียงดาวได้แต้ม
ก็นั่นแหละเราอาจจะเริ่มจากมือสองก่อน
ครับ ครับ
ผมว่าแกมีเยอะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แก
ของผมตอนนี้ก็คือจะใช้เนี่ยแหละครับ
พร้อม หกเก้า
สามารถโปรแกรมตัวนี้ใช้ต่อกล้องหนึ่งกล้องสองได้
สองหก
อันนี้ คนละสนามอ่ะ
อันนี้ผม ไม่ไม่ไม่ผมเอาไว้อ่านคอมเมนต์
อ๋อ
เอาไว้อ่านคอมเมนต์ผมเปิดไว้ฮะ
เขาท่าเขาท่า เออเขาท่าเดี๋ยวนี้
ที่สองได้แต้ม
ทันสมัยขึ้น
ครับ ไม่ต้องไปอยู่หลังกล้องแล้วอาจารย์
สิบสองได้แต้ม
อ่าครับขออภัยนะฮะพอดีทักทายกับ ท่านอาจารย์ก้านะครับ
เก้า
ฝ่ายจัดนะฮะ
สิบสองได้แต้ม
อะไรครับ โอ้ไม่ครับอาจารย์ผมไม่กินแล้วครับ กินเบียร์ไม่ได้แล้วครับเหล้าเบียร์แล้วไม่ได้เลยอาจารย์ <laughs> เอาน้ำกระเจี๊ยบขวดก็ได้ครับ สวัสดีอาจารย์วีระด้วยนะครับ
แปดแต้ม
นะฮะมาดูเกมในคู่นี้ครับตอนนี้แต้มโน๊ตบันเทิงตามอยู่สองต่อแปด ลูกนี้พี่เบิ้มชงให้เจ้ายะ โอ้โหกดเต็มข้อเลยครับอุ้ย โอ้โหตะกร้อโดนกล้อง
สิบสี่ห้า
อ่า ใช้ได้ใช้ได้
ครับสำหรับในคู่ต่อไปนะครับ
โอเคครับ
เราไปได้แต้ม
ขออภัยพี่ๆน้องทางบ้าน พอดี เอ่อ
ถึงงานครับครบ
ตะกร้อ
โบบานอยู่นะครับ
โอเคเนาะ
สามารถลงสนามครับ
เอ่อพี่รอสวัสดีครับสวัสดีครับแข่งที่ไหนภาพมาแล้ว
ให้หัวหน้าทีมครับที่ลงที่ ยก
ครับเอ่อ
สิบสี่
<laughs> ขอบคุณน้องอุ๋ยครับขอบคุณครับ
อีกได้แต้มสิบห้าเกมของเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ก็คือ เอาละฮะโอ้ย มันเหตุการณ์เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเนาะ สวัสดีน้องออฟซัพพวันครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับทักทายไม่ทั่วถึงขออภัยเอามาชมเกมในเซตที่สองครับคู่นี้ในรอบแปดเข้าสี่
ศูนย์ศูนย์
ใครจะได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายในประเภทแบ็คห้าสิบคู่หน้ารวมร้อยระหว่างทีมเวชเชียงดาวในฝั่งผู้บรรยาย กับทีมโน๊ตบันเทิงจากจังหวัดพะเยาในฝั่งตรงข้ามเซตแรกนั้นเป็นของทีม
หนึ่งศูนย์
เวชเชียงดาว หน้าซ้ายดูครับพี่เบิ้มเปิดชงนิ่งๆแบบนี้โอ้โหแต่จังหวะนี้เจ้ายะ ซันเบิร์ดออกหลังไปครับ เอ่อออฟซัพพวันบอกว่า คิดถึงจังครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวหาทางโซนทัพพวันนะครับ
เจ็ดเท่า
ชัยภูมิชัดเจนขอบคุณครับพี่รอขอบคุณครับ
ออก
พี่หนูเบอร์ดี้สวัสดีครับแล้วก็น้องก๊อฟเรือนแพทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
สองแปดหนึ่ง ได้แต้มสองหนึ่ง
แต้มตอนนี้ โน๊ตบันเทิงขึ้นนำที่สองต่อหนึ่งมาที่หน้าขวาเจ้ายะเปิดแล้วพี่เบิ้มชงให้นิ่งๆแบบนี้ดูฮะ
ดี
โอ้โห
สาม
กดเต็มข้อเลยนะครับ สวัสดีน้องชน จากเมียนมาหรือว่าซอลินไทมิงกะลาบา <laughs> เอาเอาให้มันทุกภาษา <laughs> โอ้พี่ติ๋งชงห่างนิดนึงครับบอยท่าเรือเคาะครึ่งรอบมายังได้อยู่ไหมโอ้โหแก้ไขแล้วออกข้างไปครับ
สามสอง
สวัสดีคุณเดชาคุณแดงลูกหวายสวัสดีทุกท่านครับ
สามสอง
บัวบานได้แต้ม
โอ้ตอนนี้โน๊ตบันเทิงขึ้นนำที่สามต่อสองสวัสดีครับ พี่โกกำแพง กินกาแฟยังครับไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาถามเลยน้อยใจแล้วเดี๋ยวนี้ดังแล้วสิไปแข่งชัยภูมิ
สามเท่า
ลืมแอดมินหน้ามนคนจนเหมือนเคชรวันตัวนี้นะ <laughs> หยอกหยอกจ้ะพ่อน้องสตังค์สวัสดีครับ
ลูก
ออฟทัพวันบอกว่าขออนุญาตแชร์โอ้ขอบคุณมากเลยออฟ
คุณมาได้แต้ม
ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยกดไลค์กดหัวใจและกดแชร์ให้นะฮะ
สี่
ต่อไปนี้ทุกอาทิตย์ครับผมมีคิวไปทุกอาทิตย์แล้วฮะ เชียงใหม่หนาวไหมครับแอด แน่ <laughs>
บล็อกดี
อุ้ย
สองได้แต้ม
สี่สาม
ทำไม อ๋อผมนึกว่าโทรศัพท์ผมค้างเอาไม่ค้าง มีอะไรอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าก๊อฟ <laughs> มีความหลังอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าจ๊ะก๊อฟจ๋า อ่ะ
สาม
ลูกนี้เสิร์ฟไปที่หน้าขวาบอยท่าเรือยังเปิดได้ชงต่ำนิดนึงครับโอ้โหจังหวะนี้ เตะออกหลัง เป็นแต้มของ เวชเชียงดาว อืมก็ต้องบอกพี่ๆน้องๆว่า ชีวิตผม ก็ต้องฝากไว้กับทีมเวชเชียงดาวนะฮะเพราะว่า <laughs> เดินทางมากับนักกีฬานะครับถ้าทีมเวชเชียงดาวพลาดท่าตกรอบ
ห้า
ก็ต้องกลับพร้อมนักกีฬานะฮะ เออเอาทำไงได้ใช่ไหมครับเดินทางมากับนักกีฬา
ลงมาได้แต้ม
เอ่อสุทธิเทพอ๋อ หนึ่งบางบานสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวอย่างไรลุงเท่
กินแล้วครับกินแล้วครับ
ห้าเท่า
ไปหาเก้าอี้มานั่ง
ห้าเท่า
คุณมาได้แต้ม
พี่กี้สวัสดีครับน้องหนุ่ม พ่อน้องบนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
หกห้า หมูดำหมูได้แต้ม
หกห้า
แต้มตอนนี้โน๊ตบันเทิงขึ้นนำที่หกต่อห้าอ้าวไม่แน่นะครับไม่แน่เหมือนกันฮะ
ลูกเสมอได้แต้ม
นายสุสวัสดีครับ
หก
อืม
สำรองครับ
กินอะไรด้วยครับพี่อ่าเรียบร้อยแล้วครับพอดีทาง ทางทางคณะกรรมการฝ่ายจัดเขาเอามีเขาเรียกอะไรฮะเขาเอาอาหารมาเลี้ยงนักกีฬาทุกท่านเลยนะฮะที่เต็นท์กองในการเนาะ
หกเท่า
ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณท่านอาจารย์ก้าที่อยู่ในฝ่ายจัด
รถประเทศได้แต้ม
เจ็ดหกอยู่ไหมครับ สองที่พร้อม
กวยเจ๋งสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
เจ็ด หก
โอ้แต้มตัวนี้โน๊ตบันเทิงขึ้นนำที่เจ็ดต่อหก นี่แหละครับไม่มีอะไรแน่นอนครับหน้าขวาเจ้ายายังเปิดได้พี่เบิ้มไล่ชงไปที่หัวเสาเรียบร้อยครับ
ได้แต้ม
เตะเต็มข้อล็อกแต้มให้เวชเชียงดาวขยับมานะฮะเจ็ดเท่า <laughs> พญาสารวัน เอ่อ สวัสดีครับโอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องหล่อยาวขนาดนั้นก็ได้ <laughs> พี่น้องสวัสดีครับ จ่าหนุ่มเสิร์ฟไปช่องกลางเอาแล้วครับเดินแต้มให้ทีมเวชเชียงดาวได้
อยู่แดงได้แต้ม แปดเจ็ด
เจ็ดแปด
แต้มตัวนี้โน๊ตบันเทิงตามอยู่หนึ่งแต้มครับเจ็ดต่อแปดเข้าช่องซ้ายจ่าหนุ่มเปิดนิ่ง เต็มข้อไหมเรียบร้อยครับเอาละฮะนิ่งๆแบบนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ เจ้ายะเฉยๆ นี่แหละฮะ ตำแหน่งนะตัวทำในวัย สี่สิบห้านะครับ สดๆจริงๆเลยนะฮะ ครับพี่ต้อมรถตู้เองจาอา
ชนะได้แต้ม
พี่ติ๋งชงให้บอยท่าเรือเอาแล้วครับพี่เบิ้มเกี่ยวได้แล้วชงแบบนี้ โอ้แต่คราวนี้ติดบล็อกหลังเจ้าบอยท่าเรือก็นะครับ
หก สิบเจ็ด
อ้าวตำแหน่งตัวทำทั้งสองทีมเดินทางมาจากพิษณุโลกนะครับ เออ พี่หน่องบอกว่าสวัสดีน้องเคคนเก่ง ครับ เออนานๆเห็นพี่หน่องเข้ามาคอมเมนต์ก็ชื่นใจฮะเออไม่ต้องคอมเมนต์ว่าผมดูอยู่นะ
แปดเก้า
แต้มตอนนี้โน้ตบันเทิงตามอยู่ที่แปดต่อเก้าแต้มเดียว ยังไงก็มีโอกาสทัน แต่จะทันหรือไม่ทันเพราะว่าเวชเชียงดาวชงนิ่งๆแบบนี้โอ้ยังเกี่ยวได้อยู่ครับพี่ติ๋งชงมาให้บอยท่าเรือเอาละฮะแต่ทัดบล็อกล็อกแต้มให้โน้ตบันเทิง
สิบเอ็ดแปด
อ้าวอันนี้จัง ความเที่ยง ความไม่เที่ยงแท้ ในสังคม ในโลกกีฬาไม่มีอะไรแน่นอน
เก้าเท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าเท่าหนีไม่ออกหนีไม่ออกแล้วครับทำไงฮะ จ่าหนุ่มไปที่หน้าซ้ายพี่ติ๋ง ยังได้อยู่แล้วโอ้ ลูกนี้บอยท่าเรือ สันแก้ไขดีครับเป็นแต้มให้โน้ตบันเทิงตัวดีน้องเต้ครับ ณัฐวุฒิอ่าถามว่ารอบไหนแล้วรอบไหนรอบแปดเข้าสี่คู่ที่สองแล้วครับ ใครชนะเข้ารอบสี่ทีมแล้วก็จะไปตัดในรอบรอง แล้วก็รอบชิงนะครับ ก็จะกระชับมาแล้วฮะตอนนี้เหลือน้อยลงน้อยลงแล้วครับ โอ้จังหวะนี้เจ้ายะเตะไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของ โน้ตบันเทิง สวัสดีครับน้องพี
เก้าสิบเอ็ด
โอ้ว้าวแล้วครับเวชเชียงดาวตอนนี้ตามอยู่เก้าต่อสิบเอ็ด ไม่มีอะไรแน่นอน
ได้แต้ม
ลูกนี้ จ่าหนุ่มเสิร์ฟไม่ข้าม
ขึ้นหลังครับ
จบแล้ว
เออ
ออกอีกแล้ว
อ่าถ้าลูกนี้กรรมการบอกว่าออก <laughs> สวัสดีครับน้องดิฟเสียภัยสวัสดีครับพิยะกลับยังครับยังนี่กำลังเตะอยู่ <laughs> เอาทีกดหัวเราะใช่ไหมเออนั่นแหละ เนี่ยอัปมาเทนะสัมปาเทถะจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมโอ้โหอ่านว่าทะลุแปดที่ไหนได้ <laughs> เออ เอาครั้งหนึ่งเนาะเออดีครั้งหนึ่ง <laughs> ความทรงจำ โอ้โหตอนนั้นน่ะ บอกได้เลยว่าตอนที่ไลฟ์สดตอนนั้นน่ะแบบคือมั่นใจอ่ะโอ้โหเซตแรกเก็บไปละอ้าวโหอุ่นใจแล้วยังไงก็อยู่ไลฟ์สดยาวแล้วอ้าว <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ก็ครับมองให้มันเป็นเกมกีฬาเนาะพี่เออเอาเกมกีฬาก็ธรรมดาครับมีแพ้มีชนะ เอ่อแอดไปกับใครครับนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นประวัติศาสตร์ว่า
สิบสอง
<laughs> นั่ง นั่งรถใครไปก็ตกรอบทุกงานโอ้ยชีวิต แต่ก็ทรงชนะใสๆแพ้ได้อะ <laughs> โอ้ย
เป็นเกม
เอาโอเคกระเซ้าแย่ๆกับพี่ๆน้องๆพอสมควร
สี่ สิบสาม
อ่าตอนนี้แต้มยังตามอยู่ครับเวชเชียงดาว จะมีเซตสามไหมยังไงเอาใบกุหลาบเข้ามาพอดี <laughs> โอ้พี่เบิ้ม ลูกนี้เกี่ยวไม่อยู่ครับเอาละฮะ
ได้แต้ม
โอ้ส่งผลให้โน้ตบันเทิงขึ้นแท่นครับเกิดอะไรขึ้น อืม ใบกุหลาบจ๋า <laughs> ใช่ใช่เออพี่เนาะเรามองเกมกีฬาให้เป็นเกมกีฬาแล้วมันมัน มันจะเล่น
สิบสาม
มันจะเล่นแบบสนุกและเล่นสบายใจมันจะได้ไม่ต้องกดดันไม่อะไรเออธรรมดามันก็มีแพ้มีชนะ แต่บางคนเนาะโอ้โหแพ้แล้วก็โอ้ไปเครียดมั่งคิดมากมั่งเกมจบแล้วให้มันจบอ่าเริ่มต้นกันใหม่ โอ้โหสิบสี่สิบเอ็ดครับอีกแต้มเดียวฮะโน้ตบันเทิงจะปิดเซตสอง
ยี่
แล้วลงครับ เรียบร้อยครับเซตสองเป็นของโน้ตบันเทิงมีเซตสามเอาดูฮะ คุณอะไรครับเนี่ย ซี ไอ เอ เอ็น คุณเซนเหรอฮะ
ศูนย์ศูนย์
อ่ะมาชมเกมในเซตสามรอบแปดเข้าสี่ระหว่างโน้ตบันเทิงตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายกับเวชเชียงดาวในฝั่งตรงข้าม ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละเซต อ้าว มีหน่อยซะด้วย <laughs> เอาไม่ได้ฮะ ผมเป็นคนคิดใจน้อยมันต้องน้อยเข้าไปก่อน มีงอนนะมีงอนนะใครไม่ชวนไปใครไม่ชวนไปอ่ะ อืมเอาศาลชั้นต้นตัดสินยังไม่จบอุทธรณ์ก็ยังไม่จบมาสู้กันถึงชั้นฎีกาเซตสามต่อใครจะได้เข้ารอบสี่ ช่องขวาโอ้ลูกนี้เสิร์ฟหายครับไม่ต้องได้เปิดแล้วฮะ เสิร์ฟสวยจริงๆครับจังหวะลูกนี้ฮะ จ่าหนุ่มหรือว่าผู้หมวดหนุ่มเรานะครับ พี่เอ่อเอ่อเอกมลโอ้ยเดี๋ยวผมลืมชื่อพี่พี่หมีสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปุ้มยุทธนาสวัสดีครับ เปลี่ยนมาทางโน้ตบันเทิงเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหออกข้างไปเยอะครับ
ในเซตที่สองคุณอัพส่งลงสนามครับคุณอัพขอเปลี่ยนตัวนะครับ
เออผมก็ลืมสังเกตว่างานนี้ผมไม่เห็นพี่หมีกับกับกับพี่พี่เสม
สามศูนย์
โอ้ตอนนี้แต้มเวชเชียงดาวขึ้นนำที่สามต่อศูนย์พยายามจะตัดหยอดตรงนี้น้ำหนักเบาครับไม่ข้าม อ่าเนี่ยคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่อยชื่นใจเนี่ยอ่าต้องงั้นต้องรักกันที่จ๊ะใบกุหลาบจ๋า <laughs> ไม่รักเคเราจะไปรักใครเลยจ๊ะ <laughs> นี่ยังไง แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสาม โนตบันเทิงยังตามอยู่ แปดแต้มเป็นแดนนะครับมาดูฮะเต็มสามแล้วลึกไม่ลึกโอ้โหลูกนี้เต็มข้อครับ
เสียงได้แต้ม
โอ้พี่โน้ตหลบไม่ทันเลยนะฮะ
สี่หนึ่งสองศูนย์
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่ง ช่องขวาคราวนี้ยังเปิดได้ครับพี่ติ๋งชงให้บอยท่าเรือเอาละฮะ ก็มีดีเหมือนกันมาถึงรอบนี้ไม่มีใครยอมใคร ผู้หมวดต๋องสวัสดีครับพี่กรณ์สวัสดีครับ เพราะว่า เท่าที่ผมไปไลฟ์สดหลายๆที่ผมสังเกตว่าตะกร้อค่อนข้างจะสนุก
ศูนย์
สุดมันก็ไอ้รอบแปดเข้าสี่นี่แหละฮะ
สองสี่
อืมน้องปุ้มถามว่างานที่ไหนครับเล่มไหนครับแต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสี่ พี่หนุ่มเปิดนิ่งๆแล้วพี่เบิ้มชงนิ่งๆเรียบร้อยครับเจ้ายะกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเตะล็อกแต้มให้เวทเชียงดาว งานที่ไหน อืมงานที่หน้าเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประเภท แบ็คห้าสิบคู่หน้า ไม่ต่ำสี่สิบแต่คู่หน้ารวมแล้วต้องไม่ต่ำร้อยนะครับ คุณสมหวังสวัสดีครับ
สวัสดีเปิดนะว่า
หนึ่งสี่
มาที่ช่องขวายังได้อยู่แล้วชงป้อนไปลูกนี้ห่างนิดนึงจังหวะนี้เตะไม่ข้ามครับบอยท่าเรือ มันมีเลสไนนะเนี่ย
สองหก เช่นไรครับ
อ่ะชมเกมกันต่อครับหลังจากหมดเวลานอก จ่าหนุ่มเปิดแล้วพี่เบิ้มชงเตะทัดบล็อกไหวไหมทันไหมยังไงพี่ติ๋งแก้ไขข้ามไปครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเปิดชงใหม่อีกทีหนึ่งพี่เบิ้ม โอ้พยายามจะแตะหยอดเราไม่ข้ามเอาแล้วครับเป็นแต้มของโนตบันเทิง
ต่อจากคู่นี้นะครับ เอพีแทเตอร์นะครับพบกับทีมของหลวงนะครับ
เอ่อ
เอพีแทเตอร์นะครับ
คุณพิทักษ์นวลจันทร์
พบกับของหลวง
นางเสียมกิตนะสวัสดีครับเอ่อ
ต่อจากนี้เลยต่อจากนี้เลย
พี่อำพลบอกว่าเหลี่ยมนี้ตกข่าวซะงั้น อืมช่วงนี้เหลี่ยมมูโซค่อนข้างจะมีหลายที่นะวันนี้ก็มีฮะได้ได้ข่าวว่ามีแข่งที่ชัยภูมิด้วยครับเอ่อพี่รอพวกโกกำแพงอะไรแล้วพี่เล็กทุ่งเสลี่ยมไปแข่งกันที่นั่นนะฮะเหลี่ยมอาวุโสรู้สึกจะตรงกันครับวันนี้
พบกับ สมาร์ทส่ง
เสิร์ฟมาโอ้เปิดนิ่งๆพี่ติ๋งชงให้บอยท่าเรือแต่หยอดเบาๆเอาแต้มพอ อ้าวงานจะเข้าไหม บอกได้คำเดียวนะฮะบอกพี่ๆน้องๆครับ
มาได้แต้ม
<laughs> ตอนนี้รีบเข้ามาดูนะฮะ เพราะว่าชีวิตผมฝากไว้กับทีมฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าพลาดท่าผมก็กลับไวนะครับ <laughs> สวัสดีจ้าเจ๊ปุ้มปุ้ยลอตเตอรี่
สี่ หก
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหก
หนึ่งแปด
โอ้แล้ว ลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เข้าช่องซ้าย เอาละฮะ
ตัวแดงสุดท้ายได้แต้ม
สิบหก พฤศจิกา เอ่อมีมาที่น่านไหมคะไปครับไปครับที่น่านวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะฮะประมาณนั้นนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไปครับน่านไปครับภาพเสียงชัดเจนภาพแสงสีเสียงชัดเจนอ้าวทางนั้นก็เปิดคาราโอเกะแล้วฮะเตรียมร้องเพลงได้พี่นาฏ <laughs> พี่ติ๋งชงให้เจ้าบอยท่าเรือเอาละครับเตะทัดบล็อกล็อกแต้มได้ไม่แน่แล้ว งานเข้าแล้วฮะ เอาชีวิต ยังไงครับไม่แน่แม้กระทั่งตัวแอดมินนะครับตอนนี้ จะอยู่หรือจะไป จะเอายังไงกันดี
สามแปด
เออเดี๋ยว มีมาที่น่านไหมที่น่านมัน ที่น่านยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพฤศจิกไอ้กุมภาอุ้ยขออภัยครับกุมภาเนาะกุมภายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมประสานกับพี่ติ๋งอีกทีหนึ่งนะฮะ
หก
ตั้งใจไปอยู่นะครับที่ที่น่านวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เก้าสาม
ช่องซ้ายโอ้ลูกนี้พี่โน้ตเสิร์ฟดีครับเดินแต้มให้โน้ตบันเทิงเอาแล้วครับ เกมพลิกผันไหม โอ้ดูครับเนี่ยนะฮะ เอาไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ
สาม
พระเจ้าคุณทูลหัวทูลกระหม่อม <laughs> อย่าเพิ่งตกรอบนะจ๊ะใจเย็นๆจ้ะ
ออกครับสมาร์ทแต้ม
เอาละครับยังได้อยู่แล้วลูกนี้ โอ้บอยท่าเรือมาแล้วครับ
สาม
เตะล็อกแต้มให้โน๊ตบันเทิง
ทีมขึ้นหลังครับเปลี่ยนแดน
โอ้แปดแต้มเปลี่ยนแดนแล้วกลายเป็นวัดเซตสามโน๊ตบันเทิงบันเทิงขึ้นแท่นเอ้ยขออภัยฮะนำครับ เอา แล้วผมจะต้องเก็บของไวไหมเนี่ย หมวดทูลน้องเปิ้ลเขาสมอแคงแล้วก็ช่างน้อยสวัสดีทุกท่านครับ
สี่สิบเอ็ด
เอางานจะเข้าผมแล้ว
สนามครับ
ก็ต้องบอกพี่ๆน้องทางบ้านนะครับ ผมมากับทีม ฝั่งผู้บรรยายตอนนี้นะฮะ อ้าวถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแล้วเออเอา
ชนะได้แต้ม
ยังไง ความเครียดมาเยือน
แปดหก สิบสองสี่ ลูกดี
โอ้โหแล้วลูกนี้ติดบล็อกเจ้าบอยท่าเรือก็แล้วฮะ
ได้แต้ม
เอาละครับ โอ้ตอนนี้โน๊ตบันเทิงขึ้นนำที่เก้าต่อหกเปลี่ยนมาทางเวชเชียงดาวจะได้เสิร์ฟ โอ้ตามอยู่หกต่อเก้าครับ
ห้าสิบสอง
เออน้องพีพีคอมเมนต์มาว่าลุงหนุ่มเครียดจัง <laughs> เออรู้ดีนะพี <laughs> โอ้แต้มตามอยู่หกต่อเก้าครับ
หกเก้า
โอ้จะทันไหมจะไหวไหมยังไงพี่โน้ตเปิดพี่ติ๋งชงบอยท่าเรือ โอ้แล้วเตะล็อกแต้มตรงนี้สวยงาม บอกจะหนุ่มต้องเล่นเสียงดังถึงจะชนะเหรอเออ พี่พี่นาฏคอมเมนต์มาเอาละครับหมดเวลานอกชมเกมกันต่อเอาว่าไปตามรูปเกมนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหก ช่องซ้ายพี่เบิ้มเปิดซ้ายชงขวาให้เจ้ายะ เอาละฮะเตะทัดบล็อกออกไป
ครับคู่ต่อไปครับ
ล็อกแต้มให้เวชเชียงดาว เอามาช่วยกันลุ้นครับ ไม่ใช่ลุ้นนักกีฬานะฮะลุ้นว่าผมเนี่ยจะอยู่หรือจะไปกับนักกีฬานี่แหละครับ
กับทีมขวาหมูนะครับทีมสนามเลยนะครับ
ครับครับ
แต้มขยับมานิดนึงฮะ
เจ็ดสิบ
โอ้โหตามอยู่เจ็ดต่อสิบครับ จะทันหรือไม่ทันยังไงโอ้แล้วพี่โน้ตเปิดนิ่งๆแบบนี้
หกดี
บอยท่าเรือโอ้โหเตะลูกนี้เอาแล้วครับติดบล็อกเจ้ายะ เอาแต้มขยับมาโอ้โห ลุ้นกันตัวโก่งแล้วครับ เอา เอานั่งบรรยายไปก็นกนั่งลุ้นไปด้วย โอ้ยอย่าเล่นให้หวาดเสียวกันนักนะจ๊ะ พี่ประหลัดอาร์มสวัสดีครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อแปดต้องล็อกให้ได้ก่อนนะครับเวชเชียงดาวต้องล็อกให้ได้ก่อน จังหวะแต้มล็อกล็อกให้ได้อย่าผิดพลาดนะครับเจ้ายะว่าไงเอาละฮะ ล็อกได้แล้วครับ เอ้ยใจชื้นขึ้นมาอีกหน่อยนึงเอาเอ๊ะเอ็นเอียงหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล อ่า
<laughs> จริงๆไม่อยาก
รอบสองนะครับแบต ตะกี้แบตหมดนะครับประเดี๋ยวนี้แบตมานะครับ
จริงๆไม่อยากเอ็นเอียงนะครับแต่ว่าทำไงได้มารถเขาว่านอก
เก้าสิบ
เอาละครับแต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้มาแล้ว
เอาละครับ
แต้มเดียวทันไหมยังไงพี่โน้ต
การพบกันระหว่าง
เปิดแล้วชงให้บอยท่าเรือ
ทีมขวัญถุงกับ
ติดบล็อกยังพี่ติ๋งยังเกี่ยวได้อยู่
เอฟที Tractor นะครับ
ยังไงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ
เอาละฮะ
ใครชนะก็เข้าไปในรอบสี่นะครับสี่ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็เจอรอบชิง
กรรมการบอกว่า
น่าจะไม่เกินเที่ยงคืน
block over นะครับเป็นแต้มของโน้ตบันเทิงเอาขยับหนีไปอีก
นะครับ
จะทันไม่ทัน
ทีมขวัญถุงนะครับนำโดยพี่ลงนะครับ อ่าก็ ยินดีต้อนรับนะครับทีมขวัญถุงนะครับ เราได้ไปเยือนทีมอุตรดิตถ์นะครับขวัญถุงนี่พาไปเลี้ยงลาบนะครับที่บ้านของท่านนะครับโอ้อร่อยมากครับโอ้
เอาจะยังไงก็แล้วแต่ครับต้องล็อกไว้ก่อนนะครับทีมเวชเชียงดาว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อยู่ในใจเสมอครับพี่ลง
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเก้า ล็อกไว้ก่อน ต้องล็อกไว้ก่อนครับอย่าให้ห่างกว่านี้ฮะอันตราย
ใช่ใช่บ้านบ้านพี่ชิดเนี่ยเราเราไปไปกินบ้านพี่ชิดนะครับอ่ากินลาบมีซ่ามีลาบมี
ช่องกลางเจ้ายะเปิดไม่ดีแล้ว
ปลาหนึ่งโอ้มีหลายอย่างครับ
โอ้ล้นไป ยังไง
ผมกินได้อย่างเดียวคือกินปลานะครับ
โอ้แต่ว่า ดวงดีครับล้นไปแล้วเป็นแต้ม
ลาบผมกินไม่ได้ครับ
เอาละฮะโอ้รอดตายไปหนึ่งแต้ม
เออไม่ใช่ เออขี้ตึกมันชัยโยอ่ะ
ดวงไม่ดี
น้องปลาน้องปลาเหม็น
เอา เออพีพี่อย่าพี่อย่าคอมเมนต์มาอย่างนั้นสิ ใจหายหมดแล้วเนี่ยใจคอไม่ดีแต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ด
เอาละครับ ทีมขวัญถุง ยังยังคิดถึงกันอยู่ครับเราไม่ทิ้งกันครับ
เออเอา ยังไงครับ ช่องซ้ายพี่ติ๋งเปิดแล้วชงให้เจ้าบอย
อ่าแต่ก็ ล้านนานะครับ
ทัดบล็อก โอ้ล็อกแต้มให้โน้ตบันเทิงเอาหนีไปอีกแล้ว
ถ้าเผื่อไม่มีใครก็พวกเราเนี่ยเกาะกลุ่มนะครับเนาะ ช่วยกันช่วยกัน
เอา
ไม่หนีกันเราไม่หนีกันอาวุโส ถ้าอายุไม่ไม่ถึงแปดสิบเราไม่เลิกนะครับแต่ก็
เออ <laughs> เอาดูไลฟ์สดให้สนุกสนานเอาเรื่องเครียดมาให้มัน ผ่อนคลายซะอย่างนั้นนะเนาะ เออจริงๆเครียดนะเนี่ย
สิบสองสิบ
อ่านะครับชมรมตะกร้อล้านนานี่ต้องอยู่นักตะกร้ออาวุโสที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลนะครับเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ใครอาวุโส
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อสิบ ถัดเน็ตหน่อยๆ โอ้โหแล้ว มาทันเวลาด้วยนะครับโน๊ตบันเทิงดูฮะ แบ็คสี่สิบครับประเภทแบ็คเอ้ยขออภัยประเภทแบ็คห้าสิบคู่หน้าไม่ต่ำสี่สิบแต่ต้องคู่หน้าต้องยืนแล้วรวมไม่ต่ำร้อยนะครับ
โอ้ย
แชมป์รับ ห้าพันบาทแข่งที่ไหนที่สนามเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แต้มนี้ยังไง
โอ้เมืองน่าน โอ้ย ครับเมืองน่านชง เตะติดโอ้
โอ้จังหวะนี้ติดบล็อกเจ้ายะครับเอาละฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่
ทีม
ไม่เอา
อันนี้เหมือนกับทีม
พี่อย่าคอมเมนต์มาอย่างนั้น
ทีม
ผมบอกแล้ว
จังหวัดน่านนะครับเจอทีมพิษณุโลกนะครับ
<laughs> ไม่เอาใจเย็นๆ โอ้ย
โอ้ย แต่พิษณุโลกมีลูกผสมอยู่นะครับมีเชียงรายผสมอยู่หน่อยนะครับ
เอา เออ ยังไม่สตาร์ทรถอีก สวัสดีครับคุณลักกี้ สตาร์ทไม่ได้มารถเขาพี่พล โอ้ยตายแล้วใจหาย งานเข้าแล้ว
สิบ สิบเอ็ด
โอ้สิบสามสิบเอ็ด
อ้าวไม่ดีนะครับ
เอา ลุ้นกันวินาทีสุดท้ายพี่เบิ้มไล่เปิดแล้วชงให้เจ้ายะ
เอา เบิ่มชงนะครับ ติดบล็อกครับโอ
โอ้ ดูครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
้ โอ
ติ้ดบล็อกหลังเจ้าบอยเต็มๆก็แล้วฮะ
วันบอ
โอ้แล้วขึ้นแท่น
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวผมผมเตรียมเก็บปลั๊กไฟก่อนนะครับ <laughs> เออเอาดู
เออหลังยังแป้นซักผ้าแป้น
อะไรกันนี่
ประจำที่ครับ
อะไรกันนี่
เอาเลยครับผู้กองหนุ่มรู้สึกว่าจะคิดมากนะเอาลงตรงไหนดีวะกูเออ
เอ้ยเจ้าพี พอแล้วไม่ต้องคอมเมนต์มาถี่ขนาดนั้น โอ้โห โน๊ตบันเทิงขึ้นแท่น
สิบสี่
แล้วตามสิบเอ็ด สิบสี่เกิดอะไรขึ้น ยังไงครับ
เอาเปิดได้นะครับ
โอ้เราเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆห่างนิดนึง
ชงได้ เตะหาย
แต่ว่าลูกนี้ยังเตะออกหลังอยู่เอายังอยู่
อุ้ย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 
ยังอยู่ครับ โอ้ยเอาแล้ว <laughs> พี่น้องบอกผมดูอยู่นะครับ สุรศักดิ์เออเอาพี่พลบอกว่าเปิดแอร์รอเลย ใจเย็นพี่พลใจเย็นโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก อืม เอา เอาเข้าไป
ที่ครับผม
ตายละ โอ้โหแล้วอีกแต้มเดียว อ่ะไม่รู้อะ
ขอให้คะแนน
ถ้าเขาพลาดท่าผมก็กลับนะผมไม่รู้แล้วผมไม่สนใจอะไรแล้ว ผมมากับเขาอะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาตะกร้อกีฬา
สิบสี่ สิบสอง
สิบสี่สิบสองล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกไว้ก่อนยังไง
อาวุโสของซ้ายครับนะครับ และสิบนะครับ
โอ้โห โอ้
เอา
โห
เป็นไปได้นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
สรุปผลการแข่งขันทีมโน๊ตบันเทิง
ส่งพิษณุโลกกลับ
โอ
ชนะ
บ้านค้รับโอ
ย
เชียงดาวด้วยสก้อร์สอง
ย
ผลการแข่งขันเป็นทีมโน๊ตบันเทิงครับ
โอ้ยังเหรอครับยังเออยังยังยังไม่ยังไม่เจอเจอเจออีกอีกเกมอีกแต้ม
โอ้โหก็เอาชนะทีม เวชเชียงดาวไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตได้เข้ารอบสี่ทีมไปแล้วฮะ
เกมแล้วเหรอ